สวัสดีค่ะครูพี่นิกวันนี้ครูพี่เจลมีเงินให้ครูพี่นิก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เงินนี้เนี่ยได้มาจากครูสมชายนะคะ เราเนี่ยก็จะมีกิจกรรมวันเด็ก เดี๋ยวยังไงครูพี่เจลเอ่อขอความร่วมมือหรือว่าขอความช่วยเหลือครูพี่นิกก็ได้นะคะ ไปซื้ออุปกรณ์มาจัดงานวันเด็กให้แก่เด็กๆนะคะ
ได้ค่ะครูเจล เดี๋ยวครูนิกจะซื้อตามรายการนี้เลยนะ มีดินสอยางลบ สมุด ไม้บรรทัด แล้วก็ผ้าขนหนูกระปุกออมสิน แล้วก็ตุ๊กตาด้วยใช่ไหมคะ จัดไปเลยจ้า
ใช่ค่ะครูพี่นิกซื้อตามรายการนี้เลยนะคะเออครูพี่นิกอย่าลืมขอบิลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาบิลเนี่ยมาเบิกเงินกลับด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเงินไม่พอเนี่ยครูพี่นิกโทรมาหาครูพี่เจลเลยนะคะครูพี่เจลจะได้โทรบอกครูสมชายค่ะ
ได้เลยค่ะครูเจล
ข้าวสารสามนังข้าวเปลือกเด็กน้อยตาเหลือกคลุกข้าวใส่จาน
สวัสดีค่ะ เล่นอะไรกัน โอ้ สนุกกันใหญ่เลย เดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะ
เฮ้ยเงิน เย้ เราไปนั่งคุยกันตรงนู้นดีกว่าว่าจะเอายังไงกับเงินนี้ โอเค โอเค โอเคโอ
ก็มันเงินแบบ เฮ้ยเอาเงินนี้ไปกิน เค เอฟ ซี ดีกว่าไหม
อยากกินอยากกินเราต้องเอาเงินไปคืนครูพี่นิก จริงด้วย
เอาเงินนี้ไปเติมเกมดีกว่า
เยี่ยมจริง
วันนี้เราต้องเอาไปคืนเจ้าของนะ
เอ้ยเอาเงินไปเปย์สาวดีกว่า ไม่ได้มันเป็นเงินของครูนิก
เคยดูในละคร ถ้าของหายให้คืนเจ้าของ
งั้นเราเอาเงินนี้ไปคืนครูนิกกันดีกว่า เงินครูพี่นิกค่ะ
พวกเราเจอเงินครูพี่นิกตกอยู่ พวกเราเลยเอามาคืนครูพี่นิกครับ
ขอบใจพวกหนูหนูมากเลยนะ ถ้าไม่ได้เงินนี้คุณครูคงต้องแย่มากเลย คุณครูหาตั้งนานว่าเงินมันหายไปไหน ขอบใจมากๆเลยที่พวกหนูหนูอุตส่าห์เอาเงินมาคุณคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะมีของตอบแทนให้ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปหาของกินอร่อยๆกัน
เรื่องนี้
สอนให้รู้ว่า
การเจอของที่ไม่ใช่ของตัวเอง
ให้นักเรียนเนี่ยนำไปคืนเจ้าของด้วย
ชกคุณสี่ทับสามครับ
ลีโอป สี่ทับแปดครับ อามัดป สี่ทับห้าครับ
มาวินป สี่ทับเก้าครับ
โมจิป สี่ทับหกค่ะ
เอเชียป สี่ทับเจ็ดค่ะ
ใบเฟิร์นป สี่ทับสองค่ะ พายป สี่ทับสามค่ะ เกดป สี่ทับสี่ค่ะ
ครูพินิกค่ะ
ครูเจลค่ะ
ครูพิทิพย์ค่ะ